สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆความหวังดีนะคะ สิ่งดีๆที่ส่งให้กันนะคะ ขอบคุณคนที่กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ให้กันในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณจากใจจริง โอเค วันนี้หน่อยจะใช้ไพ่สองสำรับนะคะ The Magic of Paper แล้วก็ยานโลกนะคะ เอ่อ หัวข้อมีหรือยัง ยังไม่มีเหมือนเดิมค่ะนะคะ เอาเป็นว่าก็อ่านไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะนะคะ ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา Higher Self นะคะ ของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ มีสิ่งไหนที่อยากจะให้หน่อยสื่อสาร มีสิ่งไหนที่อยากจะให้หน่อยนะคะ เป็นเสาสัญญาณนะคะ แล้วก็ส่งสารให้กับคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ ขอให้การอ่านไพ่เป็นไปด้วยความราบรื่นถูกต้องตรงประเด็น เป็นไปอย่างที่จักรวาลครูครูบาอาจารย์อยากจะให้คุณได้รับชมรับฟังนะคะ โอเคอ่ะอ่ะเด้งออกมาแล้วก็เอาเลยนะคะ เสี่ยงโชค อืม เสี่ยงโชค หน่อยว่าชีวิตของคุณพลังงานของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ยึดติดนะ คำว่าเสี่ยงโชคในที่นี้หมายถึง ทำไปแล้วผลจะเป็นยังไง ก็ให้ ก็ ก็ค่อยว่ากัน เป็นคนไม่ยึดติด เป็นคนที่มีความเชื่อในเรื่องของ อ่า จังหวะเวลา โชคลาภ เป็นคนที่มีความเชื่อว่าเมื่อถึงเวลาที่มันใช่สำหรับตัวคุณน่ะนะคะ มันก็ใช่นะคะ เป็นคนที่เดิน เดินหน้า โชคลาภเหมือนมีความรู้สึกใกล้เคียงกับไพ่ถ้าเป็นทาโร่จะเป็นไพ่ The Fool อะค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ เสาะแสวงหาไปเรื่อยๆนะคะ เป็นการเสี่ยงโชค เป็นการแบบทำไปเรื่อยๆอะค่ะ เหนื่อยก็พักนะคะ เสี่ยงมากได้ เสี่ยงมากก็มีสิทธิ์มาก เสี่ยงน้อยก็มีสิทธิ์น้อยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ การเสี่ยงโชคไม่ยึดติด แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีความเก่งในเรื่องของการพลิกแพลงสถานการณ์ต่างๆ อา อา ออกมาอีกแล้ว ซื่อตรงนะคะ พลังงานของคุณ หน่อยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีนะ เดี๋ยวหน่อยขอเปิดให้ครบก่อนดีกว่า ความซื่อตรง ถึงแม้จะเป็นคนที่ อ่ะ บางทีอาจจะมาในลักษณะคนที่ชอบเสี่ยงโชคอย่างที่ว่า หรือคนที่ทำอะไรโดยที่ปล่อยให้มันโฟลว์ไป ไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่ไม่ได้คาดหวังมากเกินไป ไม่ยึดติดมากเกินไป แต่ทุกๆเส้นทางนะทำด้วยความซื่อสัตย์ ทำด้วยความชัดเจน ทำด้วยความแบบมีมาตรฐาน มีความสม่ำเสมอนะคะ ไม่ เขาเรียกว่าไม่ไม่ drop ทำแบบไม่ถึงแม้อาจจะเป็นสมมุติเป็นงานที่มีคุณมีลูกค้ามากมาย หรือว่าคุณเป็นคนที่ทำธุรกิจอะไรหรือทำงานอะไรที่มันอยู่ในระดับที่มีมาตรฐานแล้ว คุณจะไม่ลดมาตรฐานของตัวเองอะมีความซื่อสัตย์มีความซื่อตรง แล้วก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นแล้วก็ซื่อตรง ซื่อสัตย์กับตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่แค่กับคนอื่นหรือว่าคู่ค้าหรือว่าลูกค้ากัลยาณมิตร แต่คุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงกับตนเอง ค่อนข้างที่จะชัดเจนในตัวเองนะคะ จารกรรม อืม อะไร อะไรคือการจารกรรม ไหนดูดิ ขอขยายหน่อย จารกรรมอะไร เฉิดฉาย อืม จารกรรมเฉิดฉาย ล่อลวง อ๋อ โอเค เข้าใจละ เดี๋ยวนะคะ จารกรรมเฉิดฉายล่อลวง ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ หน่อยว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเปิดเผยและทำอะไรแบบตรงไปตรงมาน่ะ ชอบคือชอบ ไม่ชอบคือไม่ชอบ มีความชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณแสดงออกมา หน่อยมีความรู้สึกว่ามันทำให้มันจะมีใครที่จะเข้ามา เหมือนกับเอาสิ่งที่มันเป็นข้อดีของคุณตรงนี้ค่ะ ในการที่จะเข้ามาล่อหลอก ในการที่จะเข้ามาขโมยผลงาน ในการที่จะเข้ามาเอาเปรียบคุณน่ะนะคะ อืม ทรงพลัง แต่หน่อยว่าเขาสุดท้ายแล้วเขาเขาทำอะไรคุณไม่ได้หรอก <laughs> เพราะคุณถึงแม้จะดูเหมือนเป็นคนที่ชิลๆ เป็นเหมือน The Fool เป็นเหมือนแบบคนที่ปล่อยจอย เฮไหนเฮนั่น เป็นคนที่ทำอะไรอะผลออกมาจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ แต่หน่อยว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บข้อมูลเก็บหลักฐานนะคะไว้ อย่างที่บอกคุณเป็นคนที่มีความซื่อตรง มีความชัดเจนในตัวเอง บางคนอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับทางโลกออนไลน์ เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่ได้รับการจับจ้อง หรืออาจจะไม่ได้ทำทางโลกออนไลน์ แต่เป็นคนที่ได้รับการจดการจ้อง เป็นจุดเด่น หรือเป็นคนที่มีคนคอยดูผลงานคุณอยู่เสมอมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นการที่มันจะมีสิ่งที่เข้ามาหลอกล่อล่อลวงนะคะ ตรงเนี้ยเขาจะเอาในลักษณะของผลประโยชน์ กิเลสของคนเข้ามา แต่ใครจะไปรู้ว่าภายในของคุณนะคะ ทรงพลัง ภายในของคุณไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย หรือว่าสิ่งที่เขาเสนอมาเป็นสิ่งที่เขาคิดว่าถ้าเสนอมาแล้วคุณจะต้องกระโดดเข้าหาเนี่ย ไม่ใช่เลย หน่อยว่าไม่ใช่ เขามองคุณผิด นะคะ ถึงแม้คุณจะเป็นคนเหมือนแบบปล่อยจอย เออ อะไรก็ได้ง่ายๆนะคะ มีคนมาขอความช่วยเหลืออะไรคุณก็ช่วยเขาไปนะคะ คุณไม่ได้คิดอะไรมาก คุณมีมากคุณก็ให้มาก คุณมีน้อยคุณก็ไม่ให้ หรือบางทีคุณไม่สนใจคุณก็ไม่ให้เลยอะ แล้วแต่จริต แล้ว แล้วแต่ความพอใจของคุณนะคะ เพราะว่าหน่อยบอกแล้วว่าคุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง คนบางคนที่เข้ามาเป็นคนที่เกื้อหนุนคุณ เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ เป็นคนที่คุณรู้ว่าเขาไม่เอารัดเอาเปรียบอะ คนกลุ่มนี้จะเป็นคนที่คุณสามารถที่จะให้สิ่งดีๆกับเขาโดยที่คุณไม่ได้คาดหวังผลตอบแทนเลยนะ เป็นพร้อม เป็นคนที่พร้อมที่จะให้ แต่ใครที่เข้ามาในลักษณะที่เข้ามาแล้วคุณรู้ว่าเขาเข้ามาเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์หรือเอาเปรียบ ถึงแม้จะเป็นคนใกล้ตัว ถึงแม้จะเป็นคนที่คบกันมานาน คุณก็จะมีพื้นที่ให้กับเขา อย่าเข้ามาในพื้นที่ของฉันนะ ฉันให้ได้เท่านี้ ให้คือให้ ยืมคือยืม ขอคือขอ ถ้าฉันอยากให้ฉันก็ให้ ฉันไม่อยากให้ก็อย่าเข้ามาตรงนี้นะคะ เพราะว่าพลังงานภายในของคุณนะคะ คุณค่อนข้างที่จะ no สน no no care นะ กับอะไรที่มัน มันมากเกินไป หรือว่ามากระทบคุณมากเกินไปอะค่ะ นะคะ แล้วหน่อยมีความรู้สึกว่าคนที่จะเข้ามาน่ะ อย่างที่บอกเขาใช้จุดอ่อนของคุณที่คุณอาจจะเป็นคนที่ในสายตาคนอื่นๆ คุณเป็นคนที่อะไรก็ได้ง่ายๆนะคะ เป็นคนที่อาจจะโดนเอาเปรียบแล้วไม่ค่อยเรียกร้องกลับคืน อะไรประมาณเนี้ยนะคะ หรือว่าคุณเป็นคนที่บางทีเนี่ยมีกลุ่มมีก้อนอะไรมา คุณจะไม่ค่อยที่จะแสดงความคิดเห็น หรือคุณไม่ค่อยที่จะเรียกร้องอะไร มันก็เลยทำให้มันจะมีคนที่อยากที่จะเข้ามาเอาเปรียบคุณ ทั้งๆที่บางทีเนี่ย คุณทำทุกอย่างรับผิดชอบงานด้วยความตั้งใจนะคะ มีปฏิสัมพันธ์ได้กับทุกคนนะคะ แต่ว่าบางคนเขาก็เนาะ ใจคนยากแท้หยั่งถึง ถ้าเขามีความโลภมีความต้องการมากกว่านั้น หรือเขาเห็นว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถแล้วอยากที่จะมาหลอกล่อหลอกใช้ความสามารถของคุณเพื่อที่จะก้าวทะยานไปข้างหน้านะคะ ก๊อปปี้งานหรือว่าขโมยผลงานหรือว่าทำเลียนแบบคุณนะคะ นะคะ สุดท้ายแล้วคนที่เฉิดฉายก็เป็นคุณค่ะ คุณมีความเฉิดฉาย คุณมีความทรงพลัง คุณมีพลังภายในอยู่แล้ว คุณไม่ได้แคร์นะคะ แล้วคุณก็มองคนออกด้วยนะคะ ดูสิว่านะคะ พลังงานของคุณเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป เนี่ยการเข้าสังคม ทุกคนมีจุด จุดแข็งจุดอ่อนที่แตกต่างกันค่ะนะคะ คุณเป็นคนที่เข้าสังคมได้นะ ไม่ติด เนี่ยพลังงานสองอันเนี้ยค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนกับที่หน่อยพูดเป๊ะเลยนะคะ คือเป็นคนที่เข้าได้กับทุกคน เป็นคนที่มีความเฉิดฉายอย่างที่หน่อยบอกบางคนอาจจะมีนะคะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ภาพลักษณ์ภายนอกนะคะ คนอื่นอาจจะอาจจะมองว่า คุณเป็นคนที่เข้าถึงง่ายนะคะ เพราะว่าคุณมีความสบายๆ คุณ คุณปล่อยพลังงานความสบายๆออกไปอะค่ะ คุณปล่อยพลังงานให้คนอื่นๆเขากล้าเข้าหาคุณนะคะ กล้าที่จะเข้ามานะคะ จอยกับคุณอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่ว่าหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณแฮปปี้กับชีวิตคุณนะ <chuckles> บางครั้งก็แบบชิลอะไรก็ได้ง่ายๆสบายๆ บางครั้งก็เข้า เข้าสังคมคุณก็เป็นคนที่นะคะ เหมือนกับเป็นอีก part หนึ่งเลยอะนะคะ สามารถที่จะมีความสุขได้ใน ในสังคมที่บางทีมันมีการพบปะสังสรรค์ มีการปล่อยจอย มีการแบบได้ อ่า ดริงก์ได้อะไรกันอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็มีความปล่อยจอย แล้วหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ถ้าเข้าสังคมนะคะ ถึงมีผู้คนมากมาย คุณจะมีเอกลักษณ์ มีความเฉิดฉาย มันมีออร่าเปล่งประกายออกมา หรือบางทีเดินเข้าไปแล้วมีแต่คนจับคนจ้องคนมองคุณอย่างเงี้ยนะคะ เพราะอาจจะด้วยความที่คุณเป็นคนที่ไม่เหมือนใคร เป็นคนที่มีจุดยืน คนที่มีความเชื่อมั่น มีความไม่เหมือนใคร มีจุดยืนเป็นของตัวเอง แล้วก็มีพลังงานบวกที่แบบดึงดูดให้มีแต่คนอยากเข้าหาน่ะ สบายๆอ่ะ มีความเป็นธรรมชาติค่อนข้างสูงนะคะ ธรรมชาติของคุณคือความเป็นธรรมชาติ มีจริตที่ เอ่อ เป็นธรรมชาตินะคะ มันก็เลยดึงดูดให้คนเข้าหานะคะ มากมายนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีไพ่เสียเนาะ มันเป็นในลักษณะของ จะบอกว่าสิ่งที่คุณเป็นน่ะ มันก็ดึงดูดทั้งคนที่ดีแล้วก็ไม่ดีเข้ามานะคะ ส่วนคนที่ดีหน่อย คนที่ดีหรือไม่ดีหน่อยรู้ว่าคุณมองออก คนที่ดีก็ถือว่าดีไป ส่วนใครที่ไม่ดีหน่อยก็เชื่อว่าคุณมองออก และคุณสามารถที่จะพลิกแพลงได้ พลิกแพลงให้ ให้ยังสามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์ แล้วก็เดินหน้าต่อในสังคมนั้นได้อะค่ะ นะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะ คำแนะนำนะคะ จากชีวิตจริงๆชีวิตของคุณมีความสุขแล้วนะ สุขจนหน่อยว่าสุขจนคนอิจฉานะ มีความสุข มีความแบบไปได้ไหลลื่น ไปเรื่อยๆ ตามโชคชะตานะคะ เพราะว่าต้นอันนี้มามีทั้งเสี่ยงโชค แล้วก็มีทั้งทรงพลังอ่ะ คือไหลไปได้ ไหลไปเรื่อยๆ อยู่กับสังคมก็ได้ อยู่คนเดียวกับธรรมชาติน้องหมาน้องแมวก็มีความสุขนะคะ คุณอยู่ในจุดที่เรียกว่าปลายทางในชีวิตหมายถึงว่า เอ่อ มันอยู่ในจุดที่เราวางแผนตั้งเป้าเอาไว้แล้วเรามาถึงจุดนั้นแล้วอะค่ะนะคะ ทั้งมีความเฉิดฉาย มีการสบายสบายนะคะ แต่ว่ามันก็มีกิเลสตัณหาเข้ามาเนาะ กิเลสตัณหาเข้ามา มีคน อืม มันเป็นในลักษณะของคนที่ เป็นคนที่เป็นในลักษณะของคนที่ อ่า ทำอะไรแล้วก็แบบมีแต่คนจับจ้องแล้วแบบพอ พอทำอะไรแล้วมันออกมาดีอ่ะ แล้วมันก็มีแต่คนทั้งอิจฉาริษยา หรือว่ามีทั้งคนที่แบบอยากที่จะเป็นแบบคุณอย่างเงี้ย แล้วมันก็อาจจะทำให้เขาทำในสิ่งที่ไม่โอเค หรือบางทีเขาอาจจะเข้ามาเพื่อที่จะให้คุณได้เหมือนกับ อ่า ทำผลประโยชน์อะไรให้กับเขาอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ใช้เรื่องราวของ อ่า ผลตอบแทนสิ่งที่มายั่วยุอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้ามา แต่ใครจะไปรู้หรอว่าภายในของคุณน่ะ ชีวิตนี้คุณอยู่ในจุดที่ไม่ได้สนใจแล้วว่ามันจะต้องได้มากกว่านี้มากมายมหาศาล เพราะทุกวันนี้คุณก็ชิลมีความสุขแล้วนะคะ เห็นไหม ธาตุดินสมบูรณ์ ค่อนข้างชัดนะคะ มีพร้อมทุกอย่าง ไพ่ใกล้เคียงกันนะคะ เห็นไหมคุณมีความเด่นน่ะ เรื่องนี้ก็ยังโผล่ขึ้นมา เด่นไม่เหมือนใคร ทำอะไรก็ไอ้นี่ โอ้โห ทุกคน คนน่ากลัวกว่าผี ไพ่คนละสำรับ แต่เป็นอะไรที่มาเตือนให้กับคุณ มาบอกให้กับคุณว่า ยิ่งต่อไปชีวิตของคุณยิ่งมีความเฉิดฉาย ยิ่งมีความโดดเด่น ยิ่งเป็นที่จับจ้องมากเท่าไหร่ ยิ่งจะดึงดูดให้คนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ หรือว่าเข้ามาหล่อล่อ หล่อล่อ หลอกล่อคุณนะคะ เนี่ย พอมีความเด่น พอมีความแบบมุมั่นคง พอมีอะไรที่มันแบบ ทุกคนไม่มีใครรู้หรอกว่ากว่าคุณจะมาอยู่ในจุดนี้ได้ ใช้ชีวิตได้แบบไปเรื่อยๆ ชิลๆ สบายๆ เนี่ย ไม่มีใครรู้ว่าคุณก็มีเก็บซ่อนบาดแผลนะคะ ความลำบาก ทุ่มเทเพียรพยายามมากว่าจะ กว่าจะมาอยู่จุดจุดเนี้ยนะคะ แหมเห็นว่าเราสบาย เห็นว่าเราทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จ เห็นว่าเราอยู่ในจุดที่เราใช้ชีวิตได้อย่างโฟลว์ ปล่อยไปตามกระแส ปล่อยไปตามนะคะ ไปตามวิถีของมันเนี่ย กว่าใคร กว่าเราจะมาอยู่ได้จนจุดนี้ ฉันไม่ได้บอกให้คุณรู้นี่ว่าบนเส้นทางมันเหนื่อยแค่ไหนอ่ะ คุณมาเห็นฉันอีกที คือคุณเห็น คุณเห็นแค่ฉันมีแสงสว่าง มีออร่า มีความสำเร็จแล้วอ่ะ ใช่ไหม โอ้โห คุณ ไพ่ดีมากๆ นี่ เห็นไหมคะ นี่ ไหนรู้ละ วันนี้ไพ่บอกออกมาอย่างชัดเจนว่า ยิ่งคุณมีความโดดเด่น ยิ่งคุณมีความออร่ามากเท่าไหร่นะคะ แสงเปล่งประกายมากเท่าไหร่ มันยิ่งไปแยงตาคนมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะคะ ขอให้คุณจงใช้จุดเด่น ของคุณให้เป็นประโยชน์ และขอให้คุณจงรักษาและก็ป้องกัน ให้มีสติในการใช้ชีวิต ให้มีสติให้มีความรู้สึกว่าก่อนที่จะทำอะไร ให้นึกถึงนะคะ ผลประโยชน์ ให้นึกถึงผลที่ตามมา ให้นึกถึงความถูกความผิดอยู่ เพราะหน่อยเชื่อแน่ว่าคุณเป็นคนที่มีครุครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้ง อ่า ที่รัก แล้วก็คุณ เหมือนกับแบบ ยกท่านเป็นที่เหมือนกับแบบที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอะ แล้วคุณก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ คอยให้คำปรึกษาหรือว่าคอยที่ดูคุณอยู่ห่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นบางอย่างที่มันเป็นปัญหาที่คุณอาจจะ ยังแก้ไม่ได้ หรือว่าเป็นปัญหาที่บางทีอะค่ะ คุณต้องได้เผชิญนะคะ ขอให้คุณจงนะคะ เชื่อว่าคุณจะผ่านไปได้ ขอให้คุณจง อ่า ถ้าเป็นสิ่งที่มองเห็น ถ้าเป็นตัวบุคคลทางโลกอะค่ะ ขอให้คุณมีสติ นะคะ ในการใช้ชีวิต นะคะ แต่หน่อยก็เชื่อแน่ว่าคุณจะผ่านไปได้นะ ดูจากลักษณะแล้วนะคะ คุณเป็นคนที่ธาตุดินสมบูรณ์น่ะ มันมีความพร้อมทั้งในเรื่องของสติปัญญา สติสัมปชัญญะ การตัดสินใจอะไรต่างๆ ไม่งั้นคุณไม่ผ่านมาได้จนถึงทุกวันนี้ นะคะ แต่บางทีอะค่ะ การที่เรายิ่งเป็นคนดี การที่เรายิ่งมีออร่าเนาะ แสงยิ่งสว่างมากเท่าไหร่ ยิ่งดึงดูดคนเข้ามามากเท่านั้น นะคะ ความสามารถพิเศษของคุณคือ คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จ แล้วก็คนอื่นๆอยากที่จะเป็นตาม นะคะ ก็ให้ระวัง การโจรกรรม คนที่คิดไม่ดี คนที่คิดร้ายนะคะ จงใช้ ประสบการณ์ นะคะ แล้วก็สามารถที่จะไป หานะคะ ผู้รู้ต่างๆ เหมือนกับก่อนที่เราจะทำอะไรสมมุติในเรื่องออนไลน์ก็ได้ง่ายๆ เรากำลังเรียนรู้ อยากที่จะพัฒนาตัวเอง บางอย่างที่คุณยังไม่เคยรู้ คุณก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญ หรือว่าคนให้คำปรึกษาต่างๆ ใช่ไหมคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีมิจชี่เยอะแยะเข้ามามากมาย สแปมต่างๆเข้ามามากมาย หรือว่าสิ่งที่เข้ามาเพื่อที่จะมาหลอกมาล่อเอาผลประโยชน์เข้ามาหลอกมาล่อเนี่ย เขาถึงบอกว่าคนทุกวันนี้น่ากลัวกว่าผี แต่ผีเนี่ยหน่อยไม่กลัวหรอก สิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ เพราะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ที่อยู่ติดกับตัวคุณแล้วคอยปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ คุณมีพลังบุญพลังบารมีพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นะคะ คอยคุ้มครองปกปักรักษาคุณอยู่ และอีกในหนึ่งก็คือคุณมีอ่า คุณมี เอ๊ะ จะบอกว่าอะไร คุณมีกำลังภายใน คุณมีพลังภายในที่ขาวสว่างกระจ่างแจ้งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นความมืดมิดที่เข้ามากระทบมันก็แพ้แสง แพ้ความสว่าง แพ้พลังภายในของตัวคุณ แต่สิ่งที่สำคัญในออกมาเห็นเป็นในลักษณะของคนที่เป็นคนที่มองเห็นทางโลกนี่แหละ นะคะ เอาเป็นว่า ยิ่งโดดเด่น ยิ่งเด่นดัง ยิ่งดึงดูดคนที่นะคะ สิ่งที่เรียกว่าเป็นบททดสอบเข้ามา หรือสิ่งที่คนที่เข้ามาเพื่อหวังผล แต่เอาเป็นว่านะคะ คุณมีหน่อยคิดว่าคุณมี การยับยั้งชั่งใจ มีการป้องกันตัวเอง แล้วก็มีสติสัมปชัญญะครบถ้วนในการที่จะทำอะไรนะคะ ถ้าจะไม่มีสติก็ต่อเมื่อคุณอาจจะนะคะ The อันนี้คล้ายๆ The Devil เนาะ ล่อลวงมันเป็นในลักษณะของมึนเมามัวเมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าหลงอย่าไหลจนเกินไป ตรงจงทำจงใช้จงจงดื่มจงกินอยู่ในลิมิตที่ควบคุมได้ นะคะ แล้วทุกอย่างมันก็จะสามารถที่จะป้องกันได้แค่นั้นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวประมาณนี้ หากใครฟังมาจนถึงตอนท้ายนะคะ ขอให้พิมพ์คำว่า อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองก็ได้ค่ะนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คนที่คิดดีทำดีปฏิบัติดี แล้วคนที่ได้มารับชมรับฟังคลิปนี้จนถึงตอนท้ายนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย